จากบริษัทของโอเรียนเต็ลอาร์ติกจำหน่าย เอลซัลวาดอร์นี่มีทั้งทะเลทรายเล็กแล้วก็ ป่าดงดิบที่น่ากลัวมาก เร็วๆก็หน่อยเพื่อนเร็วๆรีบหนีมันเร็วๆก็แล้วเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเรา บ้าชิบหายแล้วมึงจะกูขับไปทางไหนกันดีเนี่ยหรือ ทางไหนก็ได้ฉันไม่ได้เป็นคนขับนี่หว่าแกเป็นคนขับแกก็น่าจะรู้มันกำลังตามมาอยู่ล่าขุมทรัพย์วิหารทองคำโกญจนาทวลาลักษ์ภาค เนาะทางโน้นทางโน้นทางโน้นดักไว้ดักไว้ อันตรายชิบหายเร็วๆเพื่อชีวิตของพวกเราเร็วๆทางซ้าย ให้ทางโน้นทางโน้นแล้วทางโน้นแล้ว มันไม่มีทางหนีรอดมาได้หรอก โมโหโอ้โหแกทำงี้ได้ไงวะฮะเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยแล้วพวกมันตามมาแล้วไอ้พวกนายพลบ้า มันกะฆ่าเราแน่แล้วเนี่ยฮะมันหาว่าเราไม่ร่วมมือกับมันรู้เปล่าแล้ว ตามไปแล้วจับมันได้แน่ โอ้โหมึงข้ามไปแบบมหัศจรรย์มันเป็นความมหัศจรรย์ด้วยฝีมือกูเดี๋ยวระเบิดก็ไม่จะตามมาอีกแล้วนะมึงนะกูว่ากันนะ โอ้โหมันล้อมเราไปหมดแล้วทำไงกันนี่นะฮะ โอ้บ้าเฮ้ยระวังนะว่าข้างหน้าทักไม่ค่อยได้จะ ตอนสบายตอนสบาย บ้าชิบหายเสือกโดดมาแล้วยังล้อหลุดอีกถือมันเป็นความซวยอย่างร้ายกาจโชคร้ายคราวนี้คงไม่รอดแน่หลุมมันเริ่มมันไม่เสือกเห็นแล้วเสือกขับมาแดกก็ขับรถแล้วแดกเหล้าไปเลยเดี๋ยวก็เสร็จพอดีอะ บ้าชิบหายเลยบ้ามึงจะพูดเรื่องนี้ที่ใจกำลังไม่ดีอยู่ฮะ รอไว้รอไว้รอไว้ ทะเลทรายยาวเหยียดแล้วเสือกขับตกมาในหลุมเหม็นชิบหายขี้อูฐใช่ ขึ้นมาทั้งสองคน บ้าชิบหายโอ้ย แล้วนี่มันจะเอาไงกับพวกเราแน่ สงสัยเป็นพวกกองโจรบริโอนน เฮ้ยธงมังกร สงสัยจะเป็นลูกหลานของเจงกิสข่านนะเปล่ากูว่าท่ามันต้องใช่แน่ โอ้ มาอีกแล้ว มีเก๋งจีนมาด้วยแต่ที่สังเกตนะใช่ มีมังกรด้วย เอาละลงมา โอ้ ไอ้นายพล หัวมันเหมือนกูเลยล้อเลียนกูมึงอย่าไปพูดเรื่องหัวนะมันเอาตาย กลางล่มฮะท่านนายพลดีมึงก็ดูนะเดี๋ยวมันจะพูดโง่ๆอย่างเช่นว่าท่านสุภาพบุรุษเราได้พบกันอีกแล้วเดี๋ยวมึงก็ดูนะสันสุภาพบุรุษเราได้พบกันอีกแล้วกูว่าแล้วเวลามันชอบพูดคำนี้ไอ้นายพลเนี่ยนะเป็นไงพรรคพวกไอ้ฉันไม่ใช่ความผิดคนเดียวไอ้หมอนี่ด้วยมึงอย่ามาโทษกูนะว่าด้วยกันนะเฉยๆว่ามาเนี่ย เอาน้ำมา เยี่ยมมาก ถ่ายรูปไว้ก่อนนี่ จะอยู่ในความทรงจำของเราในฐานะไม่ร่วมมือกับเราอีกภาพหนึ่งครับท่านอีกภาพหนึ่ง ไหลลงมาด้วยกล้องวิเศษและชั้นเยี่ยมมากเราบอกเขารู้ซะก่อนเอาน้ำมาด้วย เป็นไงพวก ฉันบอกแล้วไงบังเอิญแล้วเกินนะแต่ว่าคุณปล่อยให้ตากแดดแบบนี้นะแล้วไม่มีน้ำดื่มนะมันจะเป็นการทารุณเกินไปเอาไปสักขวดหนึ่งไปแล้วแดกยังไงกูจะไปรู้พ่อมึงแล้วไอ้เหี้ยทำให้กูก็อยากแล้วอีกประมาณ3 ชั่วโมงหนังคุณจะต้องแตกพองอีกประมาณ2 ชั่วโมงลิ้นคุณจะบวมเป่งด้วยความกระหายตลอดเวลาคุณจะถือน้ำหยดชีวิตไว้ในมือของคุณจนวาระสุดท้าย พูดได้เพราะมากไอ้หัวล้านเสือกมาว่ากูหัวล้าน มันว่าฉันด้วย หุบล่มซะขึ้นรถให้มานอนตากแดด นี่ถ้ามีอะไรจะร้องตะโกนให้ฉันช่วยเหลือแล้วก็ตะโกนไปเลยนะไม่ต้องเกรงใจ หัวเราะกวนตีนไอ้เป็ดเนี่ยฮะ